วันนี้เราจะไปนั่งเรือนะ มันจะนั่งเรือล่องแม่น้ำบ้าไปแล้วอะนี่เป็นการหลงทางที่ดีที่สุดเลยเนี่ย โคตรเท่แม่งวันนี้แม่งสวยสุดเลยตั้งแต่ไปมา นี่กำลังจะไป Kameoka แล้วตอนยังไม่ได้กินข้าวนี่ลงสถานีโตเกียวแล้วก็เลยแวะกินข้าวร้านนี้แบบขายอะไรก็ไม่รู้อะน่าจะเป็นข้าวหน้าไก่แกงกะหรี่ นี่ที่สั่งไปมันอยู่แบบที่ตรงกลางสถานีโตเกียวเลยไม่รู้อร่อยเปล่า ชอบร้านอาหารญี่ปุ่น กับเกาหลีอะเพราะว่าแบบทุกร้านนะให้กินน้ำเปล่าฟรีแล้วบอยเป็นคนกินน้ำเปล่าเยอะเวลากินข้าวก็เลยชอบมากวันนี้วันที่8แล้ว อีก2วันกลับกลัวอย่างเดียวเลยกลัวตื่นไม่ทันวันที่10อ่ะที่ต้องตื่น6โมง6โมงที่นี่แม่งเท่ากับตี 4ที่ไทยก็คือไม่ต้องนอน คือขึ้นเครื่องตอน11โมง Thank you เหมือนป้ายหน้าร้านเขาจะเน้นเรื่องไข่มากนะเดี๋ยวลองดูว่ามันอร่อยแค่ไหนนี่ก็มีข้าวใช่ไหม แล้วก็มีตัวซุปให้แล้วก็มีน้ำเหมือนเป็นน้ำชา นี่ก็เป็นด้งนะก็คือด้งคือข้าวข้างล่างก็เป็นข้าวไก่ก็มีไข่ ลองดู
今では私に見とれちゃって心が高鳴り動け。
ถึง Kameoka และ Kameoka station นะนั่งเลยอาราชิมายามาแบบข้ามเขามาก็จะไปนั่งเรือนะมันจะนั่งเรือล่องแม่น้ำแบบว่าแม่น้ำในหุบเขาตอนแรกไม่คิดจะมาที่นี่นะแต่หลงมาแต่ว่านั่งเลยป้ายมาแล้วก็มาลงตรงนี้พอไปดูข้อมูลก็มันมีที่เที่ยวที่แบบนั่งเรือด้วย ก็เลยเดี๋ยวจะลองไป จะเป็นไงเดี๋ยวไปดู Kameoka วิวคือแบบสุดๆไปเลยอ่ะดูดิ โอ้ ภูเขาแบบสวยมากอ่ะโอ้โห ดูภูเขาหมดเลยภูเขา โอ้ ไปถึงนู่นเลยนะถึงนู่นเลย โอ้ โอ้ย สวยมากนี่เป็นการหลงทางที่ดีที่สุดเลยเนี่ยเลยหลงและเลยมาก็เลยได้เจอวิวสวยขนาดนี้นี่ยังไม่ใช่ที่ที่เราจะไปเที่ยวนะ นี่แม่งทางเดินผ่านเฉยๆนะ โอ้โห เดี๋ยวให้ดู หญ้าตรงนี้ โอ้ จากนู่นอ่ะ โอ้ สุดๆ โอ้ เชี่ย เชี่ยบ้าไปแล้ว เชี่ยบ้าแล้ว ดู โอ้ สวยมากอะโคตรสวยอะ อีกรอบโอ้ยอะไรจะขนาดนั้น ทุกอย่างแม่งมันแบบ สวยไปหมดเลยอะดูนี้มุมกว้างกว้างก็ว่าสวยแล้วซูมไปหนึ่งโอ้สวยมากโอ้ย ไปอีกโอ้โห เงาที่มันพาดอยู่ตรงภูเขานี่มันเท่มากเลยอะ โอ้สวยจริงว่ะสวยเกินว่ะไม่ไหวว่ะสวยมาก แบบสุดๆแบบไม่มีที่ตินี่ข้างๆ ที่บอยบอกว่าเป็นนาเนี่ยนี่ถ้าเดินตรงไปก็คือเป็นนาโอ้ยเดินไวมากยอดจริงว่ะเดี๋ยวไปต่อแล้วเดี๋ยวไม่ทันต้องรีบไปซื้อตั๋วรอบมันบ่าย 2แล้วเดี๋ยวมาเจอกัน ซื้อตั๋วมาแล้วมันใบละ 4,100 เยนก็แพง <laughs> ก็เกือบพันอะถ้าเข้ามาเนี่ยเข้ามาจากข้างหลังใช่ไหมก็เลี้ยวขวามาซื้อตั๋วตรงเนี้ยเขาก็จะขายแล้วก็จะให้เซ็นชื่อว่าเราชื่ออะไรแล้วก็มากี่คนเขาบอกว่ามันจะมีเลข number ให้รอเขาเรียกแล้วเดี๋ยวค่อยไปขึ้นขายตั๋วมันก็อยู่ข้างบนไม่รู้มีข้างล่างไหมน่าต้องมีข้างล่างนะเพราะเดี๋ยวมันต้องไปขึ้นเรือข้างล่างไปฉี่ก่อนเดี๋ยวเตรียมตัวที่จะขึ้นเรือแล้ว ขึ้นมาในเรือแล้วนั่งหลังสุดเลยเศร้าสัส เขาเหมือนมีอธิบายอะไรบางอย่าง นี่โคตรดีอะดีสุดๆเลย นั่งเรือ แล้ววิวโคตรสวยวิวแม่งภูเขาหมดเลย ดูดิ วิวสวยมากอะ
荒れ狂う季節の中を二人は一人きりさらり。
สวยมาก ต้องมาคาเมโอกะ ลงแล้วบ้าไปแล้วอะสวยมากโคตรสวยแบบสุดๆเลยอะโอ้ยพูดไม่ถูกนั่งเรือตรงคาเมโอกะนะ โอ้ยต้องมาว่ะไปขึ้นเรือตรงคาเมโอกะแล้วก็มันจะนั่งมาตรงทงเกสึเคียวจริงด้วยนี่คือสะพานที่ปอยเคยมาจริงๆควรนั่งฝั่งซ้ายนะเพราะว่ามันจะได้ใกล้กับร้านขายอาหารแต่มันก็เลือกไม่ได้อะคือพอลงมา ข้างล่างจะขึ้นเรือมันจะมี number ใช่ปะ number เนี่ยจะบอกว่าเรานั่งตรงไหนบนเรือก็ทำให้เลือกไม่ได้ปอยก็ได้นั่งฝั่งขวาของเรือแต่ก็ดีที่ไม่ได้นั่งตรงกลางนะนั่งตรงกลางนี่น่าจะถ่ายอะไรยากนั่งริมก็ยังโอเคระหว่างทางก็จะมีแบบพวกสัตว์มีเป็ดมีนกอะไรเงี้ยผ่านพวกรางรถไฟผ่านเรือลำอื่นที่สวนมาเงี้ยเขาจะ bye bye กัน <laughs> ไม่รู้ทำไมเหมือนเป็นวัฒนธรรมเวลาเจอเรืออื่นแม่งต้อง bye bye <laughs> แล้วแม่งตลกตรงที่แบบตรงปลายๆแม่งมีขายของแล้วก็แบบว่าเรืออีกลำนึงมาเทียบข้างๆแล้วก็ใครจะกินอะไรก็บอกเขาแล้วเขาก็หยิบให้แล้วก็จ่ายตังค์เขา สุดยอดแม่งวันนี้แม่งสวยสุดเลยตั้งแต่ไปมานั่งเรือเนี่ย 4,100 เยนโคตรคุ้มตอนแรกคิดว่าแพงนะแต่พอนั่งโอ้โหชั่วโมงกว่าโอ้โหพายกัน3คนโคตรไกลเลยแต่ว่าแบบโคตรคุ้มสวยมากดูจนเบื่อ <laughs> ดูภูเขาจนเบื่อเอาจริงโอ้ยสุดจริงว่ะ เอา <laughs> เดี๋ยวอาจจะไปหาอะไรกินก่อนแล้วก็ค่อยว่าอาจจะไปโปเกมอนเซ็นเตอร์อีกรอบจริงๆหมดแล้วที่เที่ยวที่ปอยคิดไว้ไม่มีแล้วหลังจากนี้มันจะเป็นแบบที่ช้อปปิ้งพูดไปนี่หนาวมากนะข้างในนี่สั่นเลยนะความรู้สึกแบบใส่เสื้อ3ชั้นแต่ข้างในยังขนลุกอะ <laughs> สวย โอเคเดี๋ยวไปต่อดีกว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปไหน วันนี้วันที่ 9 แล้ว อันนี้อยู่ตรงริมแม่น้ำนะกำลังจะไปมินามิเทนมะปาร์คของปอยไม่ได้อยู่ไกลแบบมินามิเทนมะปาร์คมาก เดินมา 20 นาทีถึงก็เลยเดินมาดีกว่า ถ้านั่งใต้ดินไปอ่ะเดินไปใต้ดินก็ 14 นาทีแล้ว สู้ก็เดินมานี่เลยแล้ว 20 นาทีก็ไม่ได้ไกลมาก แล้วก็เนี่ยระหว่างทางคือเดินจากในเมืองเข้ามาริมน้ำแล้วก็จะเดินริมน้ำเลาะไปจนถึงตัวมินามิเทนมะปาร์คตรงแบบเทนมะคืออันที่ปอยเคยไปแล้วนะมันก็จะมีแบบร้านอาหารหลายร้านอร่อยอร่อยคนที่อยู่ที่นี่เขาบอกมาเลยนะว่าแบบที่เทมมะเนี่ยของอร่อยเยอะ อันนี้ก็มันก็มีสวนอยู่แถวๆนั้นก็เลยเดี๋ยวลองไปดูว่าสวยไหมแต่เห็นในรูปมันเป็นแบบดอกไม้สีขาวๆไม่รู้ว่าตอนนี้ยังเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า <laughs> วันนี้วันที่ 9 ใช่ป่ะเพลงออกแล้วนะใครยังไม่ฟังก็ต้องฟังนะบอกเลยเพลงนี้เพราะมากเป็นแบบ vibe คริสต์มาสแบบจริงๆเลยคริสต์มาสเมืองไทยปั้นกันมาเนิ่นนาน กว่าจะคลอดออกมาเนี่ยกว่าจะคลอดออกมาหนึ่งเพลงนี่วุ่นวาย แต่ก็ชอบนะชอบร้องเพลงผมมีความฝันที่ผมอยากเป็นนักร้อง อยากเป็นนักร้องอนาคตสดใส <laughs> ไอเดียเพลงมันเป็นแบบเหมือนคือเวลาคริสต์มาสอะประเทศที่มันหนาวๆมันก็จะมีความรู้สึกแบบคริสต์มาสแล้วมันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเล่าเรื่องต่างประเทศต่างประเทศมันจะแบบอะหนาวแล้วเริ่มหนาวแล้วหนาวสักพักนึงหิมะตกหิมะตกมันก็ยิ่งแบบว่ามีความหมายมากขึ้นมันมีอะไรที่มันแบบอารมณ์แบบน่ารักอะ moment น่ารักๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยให้แบบให้ได้อยู่กับแฟนอะไรอย่างเงี้ยแต่ในไทยอะมันไม่มีอะไรอย่างนั้นเมษาร้อนไงธันวาแม่งก็ร้อนอย่างนั้นนะแล้วคริสต์มาสเราทำอะไรไปถ่ายรูปไปดูไฟแต่ก็เหงื่อไหลอยู่ดีก็ร้อนอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือคนที่มีคู่ก็แบบโอเคแต่ถ้าคนที่ไม่มีคู่อะเหี้ยมันคือความร้อนในความเหงาความร้อนในความหนาว ก็เลยได้ออกมาเป็นเพลงเนี้ยคริสต์มาสที่ร้อนคริสต์มาสที่รักก็เป็นแบบว่าอากาศก็ร้อนอยู่แล้วคริสต์มาสปีไหนก็อากาศร้อนแต่ถ้ามีเธอมาอยู่ด้วยอะไรๆมันก็น่าจะดีขึ้นร้อนร้อนมันก็ยังมีความสุขอะไรงี้นี่มาถึงสะพานอันหนึ่งแล้วโอ้ ในรูปสวยว่ะ <laughs> ออกของจริงก็สวยนะมาเดินเล่นได้ถ้าว่างนะ จริงๆวันนี้คือปอยแบบว่าเป็น free day เลยแบบไม่รู้จะไปไหนแล้วหมดที่ไปแล้วที่ที่อยากไปก็อยู่ไกลไว้ค่อยมาครั้งหน้าเมื่อยขอโทษนะที่ต้องเปลี่ยนมือไปเปลี่ยนมือมาเมื่อยแขน <laughs> เดี๋ยวไปถึงมินามิปาร์คก็จบนี้ก็ว่าจะไปเดนเดนทาวน์เดนเดนทาวน์มันเป็นแบบที่ที่เขาซื้อของเล่นกันนะเป็นแบบสองข้างทางขายของเล่นหมดเลยจะไปเดินเล่นซะหน่อยไม่ได้จะซื้ออะไรหรอกแต่จะไปเดินเล่นแล้วเดี๋ยวคืนนี้แบบมีสัมภาษณ์เรื่องเพลงด้วยก็ต้องรีบกลับมาทำการบ้านก่อนแล้วก็ออกไปนัดเจอกับรุ่นพี่อีกทีหนึ่งแถวชินเซไกเดี๋ยวไปดูมินามิปาร์คกันก่อน โอเค สรุปคือไม่มีอะไร <laughs> ก็มีต้นไม้นี่แหละต้นไม้นี่มันจะเป็นแบบทางเดินอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆแต่ว่าก็มาผิดช่วงนะ ไม่รู้ต้องมาช่วงไหนถึงเป็นสีขาวแบบในรูปถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะแล้วก็ถ้าใครรู้แล้วก็จะไปก็มาได้มินามิเทมมะปาร์ค นี่วันกลับแล้ว วันที่10แล้ว แล้วก็ ตื่นตั้งแต่6โมง ก็คือตี 4ที่ไทยนะสิวขึ้น แล้วก็อันนี้ก็เหนื่อย <laughs> ต้องทำตามแบบว่า Google Map ขึ้นสถานีอุเมดะมา แล้วก็มาลงเทนโนจิ แล้วก็เทนโนจินั่งฮารุกะ ฮารุกะมันจะเป็นแบบรถไฟแบบไปถึงคันไซแบบไม่หยุดไม่ต้องจอดป้ายไหนเลย ไปขึ้นอันนี้ไวสุด 1 ชั่วโมง 4 นาที นี่กำลังทำเวลาอยู่นะ <laughs> ต้องถึงให้ทันก่อน 8 โมง แต่ใน Google Map บอกว่าจะถึงประมาณแบบ 7:40 ก็โอเค แล้วก็เดี๋ยวต้องไปดูว่าน้ำหนักกระเป๋าผ่านไหม ซื้อแบบประหยัดตั๋วน้ำหนักกระเป๋ามันก็จะได้น้อยหน่อย จริงๆแบบมีอีกหลายที่ที่ไม่ได้ถ่ายนะ ที่บอกว่าจะไปถ่ายแล้วก็ไม่ได้ถ่ายเพราะมันแบบไปถึงแล้วมันก็ไม่ค่อยมีอะไร ก็อาจจะเป็นที่ที่แบบว่าปล่อยไปบ่อยแล้วด้วยมั้ง ก็เลยแบบ ไม่ได้ถ่ายมาเหมือนเดนเดนทาวน์อย่างเงี้ย ก็ไม่มีอะไร <laughs> ก็ไปขายของเล่นสองทางเลย แล้วก็แบบมีขายหนังโป๊ด้วยนิดหน่อยบางร้าน <laughs> เข้ามาแล้วร้อน เดี๋ยวอันนี้ใส่เสื้อ3ชั้น เดี๋ยวเข้าสนามบินไปพอถึงไทยนะ ต้องถอดเสื้อแน่ กระเป๋าก็ไม่มีที่เก็บแล้ว นี่คือพยายามแบบว่าเรื่องน้ำหนักอะ พยายามเอาเสื้อหนักๆอะมาใส่วันเนี้ย แล้วชุดเบาๆก็ไว้ในกระเป๋า ของหนักๆก็ไว้ในกระเป๋าถือ วิธีการถามคนญี่ปุ่นนะ ถ้าพูดภาษาอังกฤษใส่นะ เขาจะแบบเมินหนีเลย แต่ถ้าสมมุติว่าแบบว่าไม่พูด แล้วก็ชี้ให้เขาดูว่าเราจะไปตรงเนี้ย เขาอาจจะแบบว่า หาวิธีแบบว่า communicate กับเรา อันนี้เฉพาะคนที่แบบไม่อยากพูดอังกฤษนะ แต่ว่ามันจะมีคนที่แบบเขาอยากพูดอังกฤษกับเรา หรือเขาแบบอยากสื่อสารต่อให้เราพูดอังกฤษกับเขาอย่างงี้ก็มีก็น่ารัก แล้วก็เดี๋ยวมีพวกเรื่อง detail แบบว่าเดินทางอะ เพราะว่าเรื่องหลัก แล้วก็แบบ Google Maps ก็ไม่ได้เชื่อได้ตลอดนะว่าแบบเราอยู่ตรงไหน บางทีมันก็จะ แบบงงๆอะ คือแบบเมื่อกี้ปอยนั่งรถไฟมาเทนโนจิใช่เปล่า ก็ต้องผ่านสถานีของสายเทนโนจิอะ มันก็ไปขึ้นว่าปอยอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แบบไกลๆอะ ซึ่งถ้าสมมติว่าไม่ได้ดู Google Maps ตลอดจนจำแผนที่ได้ ปอยก็คงหลงเชื่อไปแล้วว่าปอยอยู่ตรงนั้นอะ จริงๆคือไม่ใช่นะ คือเราอยู่อีกที่หนึ่ง ก็ไม่ต้องเชื่อมันตลอด คือจำไว้ว่าเราอยู่ตรงไหน แล้วก็ดู Google Maps ช่วยไปเรื่อยๆเองนะ น่าจะ work กว่า แล้วก็กาชาปองยังไม่ได้เปิดเลย เดี๋ยวกลับไปเปิดที่ออฟฟิศใหม่ ออฟฟิศใหม่จะเปิดแล้ว เดี๋ยวกลับไปเปิดกาชาปอง นี่เหงื่อไหลเต็มเลย ข้างในนี้ร้อน <laughs> ข้างนอกนี่4องศาแล้วตอนนี้ โคตรหนาวอะ แต่ว่าไม่ต้องใส่ถุงมือแล้ว พอมาอยู่10วันแล้วมันแบบเหมือนมันเริ่มชินแล้วมือมันไม่เย็นแล้ว กลับไปนี่เหงื่อออกเยอะแน่เลย แล้วก็อยู่นี่นะ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะ ทาครีม ไม่งั้นหน้าลอกแปลกมากเลยอะ คือตากแดดเยอะๆ หน้าก็ลอกว่ะ แม่งอากาศหนาวเยอะๆ หน้าก็ลอกเว้ย แปลก คือปอก็ไม่เคยมาที่หนาวขนาดนี้ ก็เลยไม่รู้ นี่ถ้าเราไปที่มีหิมะตกนี่ มีปัญหาแน่ โอเค ก็ ผมก็ ขอจบคลิป ทั้งหมดในวันนี้นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วที่เหลือก็ไปสนามบินแล้วก็ขึ้นเครื่องกลับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือใครที่ชอบทุกคลิปที่ปอยไป ในรายการนี้เจอปอยอินเจแปนนะนี่ชื่อรายการนะยังไม่ได้บอกเลยชื่อรายการว่าเจอปอยอินเจแปน โอ้ยสวยว่ะ เจอปอยอินเจแปนก็ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะคะ <laughs> เอาใหม่เอาแบบที่น่าเอาสิกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ แชร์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  เจอปอยอินเจแปน